มาค่ะเชิญค่ะ
หยิบนาทีสุดท้ายนะครับมันจะมีผงไก่มีอะไรด้วยครับเอาหนู
อันนี้เข้ามาใน หนู
หนูอย่าเล่น
คุณไม่
ขึ้นมาลูก
อย่างนี้ลูก
ช่วยด้วย
คุณคะ
ห
เข่าไม่ดี
โถ
นูไปหยิบของชิ้นสุดท้ายข้างในของสิริฟาที่เป็นแบบว่าของสำหรับ
ผลิตภัณฑ์ของเรา
นี่ไง
ผลิตภัณฑ์ต่างๆอยากหยิบอะไรมี
มีผงปรุงรสเห็ดหอม
นี่
ค่ะ
ผงรสไก่
ผงรสไก่
หนูต้องเอาผงรสไก่
มีผงรสหมูถ้าจะเติมอะไรหยิบได้เลย
หนูก็เอา
ค่ะ
ผงเอา
ผมว่า
ผงอ่ะมีน้ำผึ้งด้วยคุณ
อันเนี้ยหอม
เอาไหมเอาไหม
หยิบกันอ่ะคุณ plan ไว้ก่อนหรือเปล่าว่าคุณจะทำเมนูอะไร
ยังนึกไม่ออกยังนึกไม่ออกแล้วก็
หยิบไปก่อนหยิบไปก่อน
ตรงนั้น
แต่หยิบอันนั้นได้ไหมพี่
ได้หยิบได้หยิบได้
อันนี้มีนี่หนูมานี่
ไปเปิดดู
อะไรอ่ะ
อันนี้นะคะก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปของซิรินฟาร์ม
อ่า
เช่นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็มาแปรรูปก็จะมีเนี่ยค่ะไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์ไส้อั่วไส้กรอกอีสานอกไก่ปีกไก่ใช่ไหมคะสันคอสันในหมูหมูแดดเดียว
อยากจะหยิบอะไรก็หยิบไปใช่ไหมสบายใจแล้วนะไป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 
ว่าถ้าจะรสมันไม่มีรสอร่อย เอาสำเร็จรูปไปเลยดีกว่ามาย่าง
ต้อนรับดีมากเลยนะ
เอาอะไรมากลิวกลิวเอ้ยขอถามคำถามนี้ดีกว่าทำไมถึงชื่อสิรินฟาร์ม
อ่ะ ซิรินฟาร์มเนี่ยคือเรา มีรีสอร์ทอยู่ที่ตรังใช่ไหมคะเกาะกระดานแล้วมันก็จะมีวิลล่าต่างๆชื่อวิลล่าซิริคือลูกชายคนโต
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีวิลล่าสยามชื่อลูกชายคนที่สองแล้วก็จบละแล้วพอมีฟาร์มอันนี้ปุ๊บก็เอ๊ะจะตั้งชื่ออะไรดีก็เลยเป็นชื่อลูกสาวคนเล็กสิริน
ต้องบอกเลยว่าแขกหลายคนนะ
ก็คือชื่อลูกสาว
ใช่
แขกหลายคนเวลากด Google เนี่ย
ค่ะ
เลยไปสุรินทร์
ใช่สะกดผิดไง
ก็เลยเป็นสุรินทร์ฟาร์ม
สุรินทร์ฟาร์ม
มีไปสุรินทร์ฟาร์มเยอะมากแล้ว
ไม่ใช่ เปลี่ยนจาก U เป็น I นะขอนิดเดียวนิดเดียว
<laughs>
หลายคนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอพี่แหม่มอยู่ตรงไหน
เท่านั้น
ไปสุรินทร์ซะแล้ว
ไปสุรินทร์จะแล้วไปผิดนะครับบอกก่อนไปผิดต้อง
ไม่ได้
เชียงรายนะคะเชียงรายถ้า
มาที่นี่เชียงราย
สิริน
เชียงรายมาสิรินฟาร์ม
เอาไปยังครับ
ไปครับเชิญ
ไปค่ะ
ผักเผือกอะไร
เอาไป <laughs> หยิบผักอะไรมาบ้างก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้มันมือหนึ่งอยู่นี่หว่า
หรือว่าเอาเทปมา
ไข่
แมตช์นี้ไม่มียอมนะปั่นจิ้งหรีดคนละ3 ทีนะ
อ่ะ
แล้วค่อยใส่น้ำมันปะ
นี่ไปเลย
ใส่ได้ใส่ได้
เราทอดหมูก่อนนะ
เราทอดหมูเราทอดหมูเราก็ได้แดดเดียวหนึ่งจานละ
เรียบร้อยครับพี่
เยี่ยมมากครับ
ได้ไหม
ได้
มาทำผัดเลยละกันทีเดียว
โอเค
เรามีนี่
ไม่ทำ
ฮะ
เอาวางไว้เฉยๆไม่ทำ
พี่เอานี่ไหมครับ
ไม่รับค่ะ
สงสารนะเห็นแล้วสงสารป๋อโอ้ยโอ้ยเสียงมาคม
เสียงเข้าขบเสียงเข้าขบ
ผมว่ามันสนุกตอนคนที่เขาชอบทำอาหารเนาะแล้วเขาก็ไปเก็บวัตถุดิบมาแล้วมาทำกินกันเองเนี่ย
ถูก
ใช
มันมีความสุข่นะ
ใช่
ถือว่าเป็น activity ที่ดีมากเลยทีเดียวนะ
จริงค่ะ
หมูหอมแบบว่า
หมูหอม
เฉพาะหมูแดดเดียวเราก็ชนะเลิศแล้วล่ะพี่ป๋อ
ไหนๆก็ไหนๆนะพวกคุณเวลาทำอาหารเนี่ยนะมันจะต้องเน้นเรื่องของความสะอาดด้วยขออนุญาตนะครับผม
นี่
นี่
ขอให้คุณดูลูก
คุณมิ้น
อุ้ยหอมอ่ะถุงขยะคุณอ่ะหอมอ่ะ
ทีมผมก่อน
เก็บใส่หน่อยครับขออนุญาตนะไหนว่าอันนี้เราเป็นทีมเดียวกันนะคุณโอนะเราจะต้องสะอาดด้วยสะอาดสะอ้านจะมาทิ้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับพี่เขามี 2 เมนูพี่
เฮ้ยมันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นแอปเปิ้ลเลยไหมคะ โอเคแล้วเหรอ
รับรองของเรา
ไอ้นี่สายสืบเรามาละ
ขออนุญาต
ป๋อ
ครับ
เนี่ยน้องแหม่มถามว่าทำไมถุงขยะคุณหอมขนาดนั้น
เอาน้ำมันออกหน่อยปะ หรือว่า
มันเป็นยุคใหม่มันทำให้เวลาเราทิ้งของอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะปรุงเลย
ถุงขยะมันมีกลิ่นมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ในห้องนะพี่ในห้องจะกลิ่นแบบกลิ่นถุงขยะนี่หอมเลย
และกลิ่นเศษอาหารมันไม่ทำให้เราแบบอบอวนอยู่ในห้องเออ
ไม่เลยครับพี่
มาเก็บแล้วเอาได้แล้ว
ได้ไหมพี่ดุ๊ก จริงเหรอคะ
โอ้แต่เอาจริงนะทำมาหลายเทปนี่นะพี่เห็นถึงความเป็นแม่บ้านแม่เรือนของโอมากขึ้นเรื่อยๆนะ
เนาะ ที่สุดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวโอรอให้พี่ชมดีกว่า
อ้าวเหรอ ดูดี
เดี๋ยวสิงั้นเราใส่ผักเพิ่มอีกหน่อยไหมพี่
เหงื่อเริ่มตกละเหงื่อเริ่มตกละ
ทำอะไรกันน่ะฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ยไอ้ฝั่งนี้น่ากิน
เสร็จแล้วว่า
ดูแห้งๆเหงาๆนะฝั่งนู้นน่ะ
เลยอะ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าอร่อยนะ
นี่แล้วเราปรุงไข่เจียวได้อีกอันหนึ่งเลยอ่ะ
นี่อยู่นี่พร้อมแล้วครับนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฮะ
เป็นยังไง
อ้าวนี่มันเรียนแบบเรานี่หว่า
ไม่ได้เรียนแบบค่ะ
ใส่เลย
ใส่เข้าไป
กลัวอะไรใส่อาผัดเลยอาผงมา
อ่ะ
กรรมการฮะเราสั่งแค่จานเดียวใช่ไหมคะถ้าเกิดบางทีมทำเกินจานหนึ่งมี2จานถือว่าโมฆะไหมคะ
ถือว่าโง่ครับพี่ถือว่าโง่ครับพี่ทำไมเยอะแยะฮะ
แรงมาก
แรงมากอ่ะเรื่องนี้แบบ
เทเลยเทเลยป๋อ
ขอช้อนเดียวป๋อ
มันเป็นเรื่องจริงจัง
พี่
ช้อนเล็กๆ
1 2 3
เขา ก็เป็นเจ้าของฟาร์มมันเนาะ
นี่
ใส่หน้ามันเลยพี่
คุณกินทั้งก้านเลยเหรอฮะ
อ้าวก้านมีประโยชน์ครับ
มันดีต่อสุขภาพครับ
เหรอ
หน้าตาดูแย่ขนาดหั่นยังดูไม่สวยเลยอะอะไรก็ไม่รู้ไม่จริงๆเขาดู
อุ้ยตายละ
ใส่
การหั่นบรอกโคลีสิพี่วิลลี่
ใส่ปุ๊บ พี่
เดี๋ยวเราจะอย่างนี้
มันกินอย่างนั้นได้ยังไงยาวขนาดนั้นน่ะ
แล้วเราจะไม่ผัดด้วยนะ
ไม่โคตรยาว
จริง
ข้าวเปล่าได้ผมเสริมให้
การหั่นบรอกโคลีที่ถูกต้องนะคะต้องหั่นแบบนี้ดูอันนั้นยาวเชียวเอาไว้แต่งจานหรือเปล่าก็ไม่รู้
จะได้บอกข้าวเปล่ามาจานเลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ทำอะไรกัน
เอาสีไปเทียบกับจานเขาก่อนดูเห็นไหม
โอ้ยสีเราก็เหลาแล้ว
ดู ซีดมาก
สีเราก็ขึ้นเหลา
นี่เห็นไหม
ซีดยังไงคะลุงเละเทมาก
ใครเป็นลุงมึง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยมีซอสพิเศษด้วย
แป๊บนึง
ไม่ใช่ไข่มั่วซั่ว
หมูซั่วตัวไกลมากเลยอ่ะวิ่งข้าวผัดเว้ย
วาย
แปลงร่างไปเรื่อยๆ
โอ้ ยโอ้ยอึ้งกันดิ
สำหรับเมนูเด็กๆไงเมนูเด็ก
อึ้งกันดิ
ข้าวผัดไปแล้ว
เออ
อี อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาซอสใส่นิด ข้าวผัดไง
ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมมันจะเค็ม
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ
มีหมูทอดสามเกลอให้อีกนิดหน่อยโอ้ยน่ากิน
น่ากิน ดูสวย
ย้ายทีม
อัน
ย้ายทีม
ดู
นี้ดูน่ากินกว่า
น่ากินกว่า
อันนี้ดูน่ากิน
ช่างแม่ง
ขอย้ายทีมได้ไหม
สามารถย้าย
ได้
ขอย้ายทีมได้ไหม
ทีมได้นะ
ฮะเอาเป็นว่าวันนี้เรามาบุกอาณาจักรของบีบีกับแหม่มเขาเนี่ยนะเราพูดถึงการทำอาหารของบีบีเนี่ยเขาทำอาหารอร่อยมากแต่ว่าเราสร้างความเลอะเทอะให้กับซิลินฟาร์มไว้มามากเหลือเกิน
โจ้ช่วยเก็บหน่อย
เดี๋ยวต้องช่วยกันเก็บนะครับเก็บทำความสะอาดแทนแม่บ้านกันสักนิดหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของงานบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องมีตัวช่วยมามอบให้
นี่เลยครับอยู่นี่แล้วชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนครับเป็นแบบม้วนมีกลิ่นหอมหลายกลิ่นครับมีทั้งกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับกลิ่นแอปเปิลหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและเซเว่นอีเลฟเว่นครับพี่แหม่มครับ
แล้วก็จะบอกเลยนะครับว่าใช้งานง่ายมากๆสะดวกมากๆถุงขยะเนี่ยนะครับเปิดมาก็หอมแล้วยังไม่พอสะบัดออกมาปุ๊บ คุณใส่ขยะเข้าไปก็ไม่รู้สึกเหม็นยังมี เชือกมัดปากถุงให้ตรงท้ายดึงออกแบบนี้แล้วก็มัดได้เลย
เจ๋งไหม
สุดยอดครับนี่ถุงขยะแชมเปี้ยนห้องไหนก็หอมด้วยถุงหอมแชมเปี้ยนครับวันนี้มอบให้พี่แหม่มเอาไว้ใช้เลย
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ยตายแล้วอยากได้ชอบมากผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้
เอาละครับเราไปดูกันครับว่ากรรมการจะตัดสินอย่างไรนะครับ หลักการของเราง่ายๆเลยนะครับทำเมนูให้มากสุดจากสิรินฟาร์มไปเลยครับ
เดี๋ยวนี่
ก่อนที่เราจะไปชิมอาหารกัน ขอพาพิธีกรไปเรียนรู้การดำนากันก่อน เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของที่สิรินฟาร์ม
ผูกตรงนี้
นะมัดตรงปม นี่ดุกปรับให้
อ๋อนี่คือปรับให้
นี่ปรับเมื่อปรับกระทั่งการแต่งตัวก็ต้องปรับ
อีกนิดนึงเขาจะต้องปรับนิสัยพวก
ครับผมเอาเฮ้ยไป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  ตำตำตามตำตาดำตาตำตำตาตำตาดำตำตำ
พี่อาร์ตดูพี่โอด้วยอะไรนั่นแหละตรงทรายๆดิเลือกหินเล็ก
ๆแต่มันได้บรรยากาศดีนะทุกคนตามมา
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่เอาอ่ะไปเลย ไปเลย
เย็น
ใช่ไปทางเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวไปลงกลางแปลงลงนู่นน่ะ
อ๋อลุงบุญนี่เป็นคนดำนาเหรอใช่ไหม
ใช่เป็นคนดูแลเรื่องข้าวสิริน
นี่
พอมาถึงปุ๊บแล้วกดเลยนี่เป็นเส้น เอาให้ลึกไว้ก่อน
จมแล้วอ่ะแล้วทำยังไงคะต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปอย่างนี้
ถ้าพวกคุณไม่มาดิฉันก็ไม่ได้มีโอกาสในการปักต้นกล้านี้นะคะ
มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่น้องแหม่มแชร์ให้กับชุมชนด้วยนะ
หมายถึงยังไงแชร์ให้กับชุมชน
ไม่ก็คือนี่ค่ะลุงบุญลุงหน่อยเขาก็ปลูกแล้วก็พอเขาเกี่ยวปุ๊บเขาก็เอาไปขาย
เป็นของเขา
เป็นของเขาไปแล้วก็ขอเราก็ขอมาส่วนหนึ่งเล็ก ๆ เพื่อที่จะเอามาขายแล้วก็
จริงเหรอมันคุ้มเหรอลุง
คุ้มอยู่ครับผม
อ๋อคุ้มอยู่
คือทั้งสองลุงอ่ะก็จะเป็นคนพื้นที่อยู่ที่นี่มาก่อน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของนานี้ซึ่งคุณแหม่มเนี่ยก็เลยบอกว่าอ่ะให้มาปลูกข้าวแล้วก็แบ่งกันส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในซิรินฟาร์มที่เหลือลงไปขาย
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
จริงให้เด็กๆมาเรียนรู้แบบนี้อันนี้ผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะ
และให้เขาก็ ให้เขามาปลูกเองแล้วเดี๋ยวเขาก็มารอดูผลิตผลของเขาในอนาคต
ใช่
นี่คือของเราทั้งนั้นเลยนี่
ไม่ใช่อันนั้นอันนี้ของครัวเขา
มีเค็มสลัดมีสปาเกตตี้อะไรเค็มไปหมดเลย
เขา
ตอนนี้เรามีท่านคณะกรรมการนะครับที่ท่านจะเป็นคณะกรรมการคุณวุฒิที่ท่านจะมาคอย test ว่าจานไหนอร่อยกว่ากัน
ให้คุณนกยูง
คือง่ายๆอย่างนี้ฮะจานไหนเนี่ยเขากินเนี่ยถือว่าชนะจานไหนที่เขาไม่กินถือว่าหมาไม่
โอ้ใช่ชัดเจนเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องตัดสินอะไรมากมาย
อร่อยเท่ากัน
มันอร่อยเท่าๆกันแหละเพราะว่าจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ใช้ผงปรุงรสจากซิลินฟาร์ม
ทุกอย่างวัตถุดิบ
แล้วก็วัตถุดิบของซิลินฟาร์ม
ไม่แล้วเอาง่ายๆนะ คือแบบว่าเขาพอใส่ไปปุ๊บก็จบอ่ะ
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่ป๋อ
ง่ายจริง
คือเอาจริงๆไอ้พวกผงปรุงรสเนี่ยทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกคนอย่างแหม่มหรืออย่างใครที่ต้องการความเร่งด่วนหรืออย่างคนที่อยู่ต่างประเทศหาวัตถุดิบลำบากนึกออกไหมคะ
อืม
อืม
เราก็แบบ
อืม
ไม่ต้องบางทีจะมาหารากผักชีทุบ
อื ม
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริก ไม่ทันขอ
ผงสามเกลอ
ตัดตอนหน่อยขอ
อืม
เนี่ย
ผงสามเกลอเนี่ยนะดี
สะดวกเนาะ
work มาก
สะดวก แล้ว
แต่ว่าระหว่างที่เรากินอาหารเนี่ยขออนุญาตถามพี่แหม่มเรื่องของความรักเรื่องครอบครัว
ครับ
เอ
พี่หน่อยดีกว่าอัน
อ
ค่ะ
นี้อยากรู้ไง
เนี่ยตั้งใจฟังเลยแบบไม่ค่อยมีใครถามคำถามแบบนี้กับพี่แหม่มเนาะ
ใช่จ้ะ
ส่วนใหญ่เขามีมารยาทกันใช่ไหมฮะ
<laughs>
ตีท้ายครัว